สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสร้างเกมเปิดป้ายทายรูปภาพนะครับ ด้วยโปรแกรม powerpoint วิธีเล่นนะครับก็คือว่าจะมีหมายเลขอยู่ประมาณ สิบห้า หมายเลขนะครับ แล้วให้เลือกว่าต้องการเปิดที่หมายเลขอะไร เราให้ทายว่าภาพด้านหลังคืออะไรนะครับมาดูกันนะ สมมติว่าคนเล่นก็คือเลือกเบอร์สองคลิกหนึ่งครั้งก็จะเป็นภาพด้านหลังนี้ ก็ให้ทายว่าคือรูปภาพอะไร ถ้ายังทายไม่ได้อ้าวเปิดแผ่นต่อไป สิบสาม อ่าพอจะเป็นรูปร่างแล้ว ก็ให้ทายว่าเป็นภาพอะไรนะครับ ซึ่งถ้าเฉลยทั้งหมดก็คือเป็นรูปเมาส์นั่นเองอ่ะวิธีทำนะครับ ง่ายนิดเดียว ก่อนอื่นนะครับ ไปที่แทรกนะครับ หลังจากนั้นไปที่รูปร่าง เลือกสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับ ลากขึ้นมา ขนาดแล้วแต่เราจะชอบเลยนะครับผมเอาเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะ หลังจากนั้นครับ คลิกขวา เลือกคำว่าแก้ไขข้อความ เพื่อที่จะพิมพ์หมายเลขลงไป เราก็ขยายหมายเลขให้ใหญ่ขึ้นอ่ารูปรูปด้านหลังเอาไว้ก่อนนะ หลังจากนั้นครับ คลิกที่กล่องสี่เหลี่ยมเมื่อกี้หนึ่งครั้งปุ๊บ ไปที่คำว่าภาพเคลื่อนไหว ไปที่ลูกศรชี้ลงตรงนี้นะครับ เราต้องให้สี่เหลี่ยมนี้หายไป เราก็เลือกตรงนี้นะครับ เลือกคำว่าเลือนปุ๊บอ่ามันก็จะเลือนหายแบบนี้นะ หลังจากนั้นครับ ไปที่คำว่า trigger คลิกหนึ่งครั้ง เลือกคำว่าเมื่อคลิก เลือกสี่เหลี่ยมผืนผ้าปุ๊บ ตรงนี้เมื่อกี้จะเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมครับ ต่อมาเป็นรูปเป็นสายฟ้านั่นเองครับอ่ะวิธีในการ Copy ต่อไปนะ เพื่อให้ได้ขนาดพอดีกันนะครับ กด Ctrl ค้างไว้ครับ แล้วลากเมาส์มาประมาณนี้นี่ครับ ลากมาอีก ลากมาอีก ลากมาอีกอ่าเราก็สามารถเปลี่ยนเลขได้ เปลี่ยนเป็นสามสี่ห้าสมมุติว่าถ้าตรงนี้มันเหลือเราก็สามารถที่จะขยายได้นะ แต่ตรงตรงนี้ผมทำให้ดูก่อนอ่ะเมื่อคลิกก็สมมติว่าคลิกเลขสองนี่หายไปแล้ว คลิกเลขสี่ก็หายไปนะครับอ่ะทีนี้ก๊อปมาให้หมดนะ ก็คือเราก็เลือกกด Ctrl ค้างไว้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง Ctrl ค้างไว้ ค้างไว้ คลิกมา แล้วก็กด Ctrl อีกครั้งหนึ่งเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาอีกรอบ เราก็ใส่หมายเลขไปนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวใส่ สมมติว่าอ่ะใส่ให้ครบกันแล้วกันเนาะ จะได้ เสร็จสมบูรณ์นะครับ มีทั้งหมด สิบห้า แผ่นป้ายนะครับ ก็สามารถปรับแต่งรูปภาพไปปรับแต่งพื้นหลังได้นะ ในที่นี้ผมยังไม่ปรับแต่งนะครับ อ่ารูปภาพทีนี้รูปภาพ ไปเอามายังไงนะครับ อ่าไปที่คำว่าออกแบบนะ แล้วก็จัดรูปแบบพื้นหลังก็ได้ปึ๊บ หลังจากนั้นไปหารูปภาพมาใส่ ก็เติมรูปภาพนะ หรือว่า รูปภาพเอามาแบบด้านหลังก็ได้นะครับ ในที่นี้คืออ่านสมมติว่าเอาให้เต็มดีกว่า มันจะได้ไม่เห็นพื้นหลังนะครับ ด้านหลัง อ่าให้ให้เต็ม คือขนาดไซส์คือสามารถ อาจจะไม่ไม่เท่ากันนะ อันนี้คือทำให้ดูก่อน อ่าไปที่เติมรูปภาพ ไม่ใช่ เติมรูปภาพเราไปคลิกตรงอื่นก่อน เติมรูปภาพปุ๊บ insert ครับ ก็ไปหารูปภาพมาใส่ได้เลย ในที่นี้เดี๋ยวผมก็เอารูปภาพง่ายๆมาก่อนนะ สมมติว่า อ่ะตรงนี้ก็แล้วกันปุ๊บ ใส่ไปแล้วมันจะไม่เห็นนะ พอเราใส่ไปแล้วนะครับ ไปที่ การนำเสนอสไลด์ครับ อ่าสมมติว่าคลิกตรงนี้นี่ไงภาพมาแล้วนะครับ ภาพมาแล้ว นี่นี่ง่ายนิดเดียวนะครับ เอาไว้เวลาที่จะเล่นหรือว่าเล่นกับนักเรียนถ้าเป็นคุณครูนะครับ หรือว่า เล่นทายกับเพื่อนก็ได้นะครับอ่ะไปลองทำดูนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ สงสัยอะไรก็สามารถสอบถามด้วยนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมนะครับทำคลิปดีๆต่อไปครับ